ยายารักษาไข้พิษนะก็คือจะมีเจ็ดขนาดสามขั้นตอนนะเรามาดูกันเลยนะครับว่า ขั้นตอนแรกเนี่ยนะครับก็คือเราต้องกระทำเราต้องทำการกระทุ้งพิษก่อน พิษในที่นี้คือพิษที่อยู่อยู่ภายในนะครับคือหรือความร้อนเนาะก็คือใช้เป็นจากโรควิเชียร หรือแก้วห้าประการ หรือเอ่อ ยาห้ารากนะครับเป็นจากโรควิเชียรแก้วห้าประการยาห้ารากนะ ก็คือยาพรจีนนาคูทา นะใช้เสมอกันใช้เสมอกันนะครับรับประทานครั้งละ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะ นะฮะ แล้วก็ทานห่างกันประมาณสามชั่วโมงต่อครั้งนะครับสองยาประสาทผิวภายนอกนะครับก็คือใบยะนางนะครับใบมะขามแล้วก็เถาวัลย์เปรียงเนาะ บดแทรกเป็นประสิวนะครับละลายในน้ำซาวข้าวแล้วก็พ่นก็คือ ยาประสาทผิวภายนอกเนี่ย มันหมายถึงอะไรคำว่าประสาทเนี่ยก็คือการลดทอนนะครับประสาทหรือการทำให้มันแห้งและยุบตัวนะครับ ทำว่าถามว่าทำไมต้องประสาทผิวภายนอก เพราะว่า มันขึ้นมัน เพราะว่ามันเป็นการกระทุ้งพิษมันก็จะขึ้น ขึ้นผื่นขึ้นผดขึ้นเม็ด และเป็นหนอง แล้วก็จะเป็นแผลสดเป็นเลือดนะครับ ก็ต้องทำให้แผลมันแห้ง หยุดการไหลของหนองหยุดการอักเสบ ที่มันปะทุขึ้นมาตามผิวหนังตามร่างกายนะ ละลายน้ำซาวข้าวแล้วพ่นทำไมถามว่าทำไมต้องละลายละลายน้ำซาวข้าวเพราะน้ำซาวข้าวเนี่ยฤทธิ์เป็นฤทธิ์เย็นมาก นะครับแล้วข้าวเนี่ยในข้าวเนี่ย ถ้าเอาไปหมักดองเนี่ยมันสรรพคุณเนี่ยมันจะช่วยการระงับอักเสบ บดแทรกดินประสิวดินประสิวก็ช่วยช่วยทำให้แผลแห้งยาพ่นภายนอกนะครับ ยาพ่นภายนอกก็เหมือนกันก็ก็เป็นอาการ เขาเรียกอะไรเป็นอาการที่จะต้องการ ประสิทธิภาพหรือสรรพคุณเดียวกับ ยาประสาทผิวภายนอกเลยนะครับ อันที่สี่ขั้นตอนที่สี่คือยาพ่นและยากิน ครับยาพ่นและยากินอันนี้แสดงว่าขั้นตอนนี้แสดงว่าแผลหรือหรือว่าสิ่งที่กระทุ้งออกมาเนี่ย เริ่มแห้งแล้ว นะครับเริ่มแห้งนะฮะ ก็ ทั้งกินและพ่นกินเพื่ออะไรพ่นเพื่ออะไรกินเพื่อที่จะ นอกจากช่วยกระทุ้งช่วยขับแล้วเนี่ยยังช่วยลดอาการอักเสบภายใน ครับพ่น อีกด้วยนะครับก็ยิ่งย้ำให้แผลแห้งมากขึ้นนะครับขั้นตอนที่สองนะครับก็คือการแปลไข้นะครับจะมีสองขนาดนะครับ ก็คือการแปลไข้เนี่ย ก็คือเป็นการบรรเทาไข้นะฮะถ้าดูจาก ดูจากตัวยาแล้วเนี่ยเป็นยาฤทธิ์เย็นหมดเลย ครับก็ยังเป็นการรักษาต่อเนื่องนะครับจากขั้นตอนที่หนึ่งต่อไปขั้นตอนที่สองนะครับการแปลไข้มีสองขนาด การแปลไข้นะครับก็คือว่า จะเป็นขั้นตอนของการที่ เขาเรียกว่าอะไรครับ เริ่มที่จะสมานแผล นะครับ สมานแผลและกระทุ้ง กระทุ้งให้ ให้พิษเนี่ย ที่อยู่ภายในออกมาเพิ่มขึ้นอีก นะครับ แต่จะเน้นในเรื่องของการ การรักษาอาการอักเสบภายในนะครับหรือพิษที่มันยังอยู่ภายในนะครับทั้งขับทั้งขับและรักษานะครับแล้วก็ยังเป็นการบรรเทาอาการภายนอกด้วยนะครับก็คือเอ่อใช้ อะไรนะก็คือยังก็คือเน้นไปที่การเริ่มเน้นไปที่การให้ ให้ตัวยาเนี่ยเข้าไปภายในด้วยการด้วยการดื่ม นะครับด้วยการดื่ม เรื่องการ กินยาเข้าไปเพื่อรักษาภายในนะครับจากร้ายกลายเป็นดีนะครับแล้วก็ นะครับการรับเนี่ยยา รับประทานยาแปรไข้ภายในแล้วนะครับยังมีการพ่นภายนอกอีกนะครับก็คือ การแปรไข้จะเป็นการเน้นในเรื่องของการรักษาภายใน การอักเสบภายในพิษที่ยัง พิษที่ไปทำลายอวัยวะ ภายในพิษที่ยังคงค้างอยู่ ให้ออกมาแล้วก็ ลดอาการอักเสบภายในเพราะว่าตัวตัวยาเนี่ยเป็นตัวยา ของฤทธิ์เย็นและโดยส่วนใหญ่ ในในหนังสือก็บอกว่าการรับประทานแปรไข้ก็คือจากร้ายกลายเป็นดีนะครับรับประทานแปรไข้ภายในแล้วยังต้องมีพ่นด้วยนะครับก็ยังมียังมีให้ก็คือทั้งกินทั้งพ่น นะ ต่อไปขนาดที่สองก็คือการพ่น แปรถึงภายนอกนะฮะ <coughs> ก็คือตามนี้เลยตามนี้เลยก็คือ เอ่อเมื่อทำการรักษามาสักระยะหนึ่งแล้วนะอาการยังไม่ดีขึ้นตามลำดับก็ควรจะให้กินยารักษาเฉพาะไข้เรียกว่ายาครอบไข้ต่อไปยาพ่นถึงภายนอกนะครับก็คือจะเน้น เรื่องการเมื่อกี้เราแปลไข้แล้วนะครับก็คือเน้นเรื่องของภายในรักษาภายในแล้วก็กระทุ้งไข้กระทุ้งพิษที่ยังหลงเหลืออยู่ แล้วก็เริ่มเน้นแล้วก็ให้มีการพ่นด้วย ส่วนยา พ่นแปรผิวภายนอกนะครับ ก็คือหลักๆก็คือตามชื่อขั้นตอนนี้เลยตามชื่อขนาดนี้เลย เน้นเรื่องของการพ่น จากการที่กระทุ้งของการแปรไข้แล้วเราก็จะต้องมาเน้นเรื่องของการพ่นนะครับพ่นยาให้หนักนะครับ ตามตัวยาก็คือยาฤทธิ์เย็นทั้งนั้นเลยเป็นเป็นฤทธิ์เย็นตัวแม่เลยนะครับก็จะ เน้นในเรื่องของการพ่นนะครับพ่นเป็นหลักเห็นไหมครับว่าการพ่นเนี่ยคือพ่นสามครั้งเลยนะ นะครับพ่นสามครั้งเลย นะเล่นเน้นเรื่องเรื่องของการพ่นเป็นหลัก ต่อไปขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็คือการครอบไข้นะครับ การครอบไข้เนี่ย <coughs> ถามว่าการครอบไข้เนี่ย เพื่ออะไร นะฮะ การครอบไข้เนี่ยไม่ใช่เป็นการครอบให้ไข้ให้ไข้นั้นอยู่กับเรา แต่การครอบไข้เนี่ย เป็น เป็น เขาเรียกเป็นเป็นความหมายในเชิงที่เหมือนกับการครอบจักรวาล นะฮะครอบจักรวาลหมายถึงว่าคือ คือไข้คือไข้เนี่ยมีโอกาสกลับมาได้นะครับ หรือเรายังต้องกระทุ้งอีกนะครับ ยังมีเชื้ออยู่นะครับ ก็คือหมายถึงว่าจากการที่ได้รักษามาเป็นระยะหนึ่งแล้วเนี่ยอาการก็ดีอาการอาจจะไม่ดีขึ้นตามลำดับนะครับ ก็ควรจะให้ยารักษาเฉพาะโรคไปด้วยนะครับ ที่เรียกว่ายาครอบไข้ตักกศิลา มีอยู่แค่ขนาดเดียวนะครับ มีอยู่แค่ขนาดเดียวก็คือ เอ่อเป็นการให้กินนะครับ เป็นการให้กิน นะ เอ่อ เป็นยารักษาภายในนะครับ แล้วก็ให้กินจนกว่าจะหาย ครับ จนกว่าจะหาย ทั้งหมดนี้ คือ ตักกศิลา นะครับ มีคำถามมีข้อสงสัยหรือผิดพลาดประการใดนะครับ อยากแนะนำนะฮะก็ คอมเมนต์เข้ามานะครับ